สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็จะพามาอัปเดตความคืบหน้าเนาะค่ะเนาะจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่อ้อยได้มาถ่ายทำนะคะ เมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะสร้างเพิ่นกำลังทำการก่อสร้างอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเพิ่นก็ได้ทำการก่อสร้างแล้วเป็นบางส่วนนะคะ ก็มีพี่น้องหลายท่านนะคะ อยากให้อ้อยมาอัปเดตให้ชมนะคะอ้อยก็เลย มาอัปเดตให้ชมนะคะคลิปนี้เนาะค่ะเนาะซึ่งตอนนี้นะคะ คุณแม่เจ้าของบ้านเพิ่นก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง ความกว้างนะคะ ความกว้างนะคะ พี่น้องของตัวบ้านเนาะค่ะเนาะ ตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนที่เป็นห้องนอนนะคะ พี่น้องกว้างอยู่4 เมตรนะคะ พี่น้อง ส่วน ตรงที่ต่อเติมออกมานี่เนาะค่ะเนาะมีความกว้างอยู่เพิ่มขึ้นมา3 เมตรนะคะ พี่น้อง กว้างนะคะก็รวมเป็น7 เมตรนะคะ พี่น้อง ด้านยาวนี่ก็คือเก่านะคะ พี่น้องด้านยาวทางนี้นี่ยาว9 เมตรนะคะ พี่น้องเสานี่มีทั้งเบิดอยู่9ต้นนะคะ เสาด้านหน้านี่มีความสูงอยู่3 เมตรนะคะ พี่น้องหลังคาก็เป็นสันไทยนะคะ โครงสร้างทุกอย่างนี่จะเป็นสันไทยเบิดทุกอย่างเลยเนาะค่ะพี่น้องมานี้รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็คือพี่น้องสามารถย้อนไปเบิ่งในคลิปที่แล้วได้นะคะ ซึ่งอ้อยได้สอบถามสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตอนที่อ้อยมาตอนนั้นนะคะ ตรงนี้เพิ่นบ่ทันได้ฉาบเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตรงนี้บ่ทันได้ฉาบนะคะ แล้วก็ครัวเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดนะคะ พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เนาะค่ะครัวก็ได้ต่อเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิงตรงครัวนะคะ ที่เพิ่นต่อเติมเนาะค่ะเนาะ นะคะ ตรงนี้นะคะ พี่น้องที่อ้อยบอกไปตอนต้นคลิปนะคะ ความกว้างก็จะกว้างอยู่4 เมตรนะคะ แต่ว่าเพิ่นจะต่อออกมาด้านข้างนี่ก็คือกว้างอีกเพิ่มอีก3 เมตรนะคะ พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็กว้างต่อออกมาความกว้างอยู่3 เมตรนะคะ พี่น้องตรงช่วงครัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงครัวนะคะ พี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะตอนคลิปที่แล้วนะคะกับบ่ทันเพิ่นบ่ทันได้ต่อตรงครัวออกมานะคะ พี่น้อง ตรงนี้ความยาวกับสิยาว9 เมตรนะคะ พี่น้องยาวซ้ำข้างทางผุ่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องครัวห้องน้ำนะคะ ในตัวนะคะ พี่น้องบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะซึ่งงบประมาณนะคะ คุณแม่เจ้าของบ้านเพิ่นได้บอกอ้อยว่าใส่ไปแล้วนะคะ100,000 บาทนะคะก็เพิ่มจากคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนั้น70,000นะคะ จากคลิปที่แล้วนั้นตอนนั้นใส่งบประมาณเพียงแค่70,000 บาทนะคะ เฉพาะตัวบ้านแต่ว่ามื้อนี้นะคะก็ต่อของครัวของน้ำออกมานะคะ พี่น้องแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ฉาบเป็นบางส่วนนี่ก็เพิ่มงบประมาณเพิ่มขึ้นมาเป็น30,000 บาทนะคะ พี่น้องรวมเป็น100,000 บาทเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่น้องห้องครัวห้องน้ำก็อยู่ในตัวบ้านนะคะ พี่น้อง ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ ตอนแรกนะคะ จากคลิปที่แล้วนี่ คือพอมีมันจะมีแค่บริเวณตรงนี้นะคะ พี่น้องตรงด้านกว้างก็จะมีแค่ตรง4 เมตรนี่เนาะค่ะ จะบ่มีด้านทางนี้เนาะค่ะเนาะทางนี้ก็คือเพิ่นต่อเติมออกมาใหม่นะคะ พี่น้องตรงห้องครัวห้องน้ำนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต่างนี่ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระจกนะคะ พี่น้องเป็นบานเลื่อนบานสำเร็จเนาะค่ะเนาะ ความสูงของผนังที่ก่อขึ้นก็สูงประมาณ3 เมตรนะคะ พี่น้องความสูงของผนังที่ก่อขึ้นนะคะ วัสดุที่ใส่ก่อผนังก็เป็นอิฐนะคะ พี่น้อง นี่เนาะค่ะด้านในเพิ่นก็จะปูกระเบื้องอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบื้องก็จะเป็นขนาด30คูณ30เนาะค่ะเนาะ จากคลิปที่แล้วนี่เพิ่นจะบ่ทันฉาบบริเวณด้านในนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือฉาบเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องบริเวณด้านในเนาะค่ะนอกก็จะเป็นห้องนอนแบบจังสีเลยนะคะห้องนอนแบบโล่งๆแบบนี้เลยเนาะค่ะแล้วก็ เป็นห้องนอนทั้งห้องนั่งเล่นนะคะ ในตัวข้างในก็จะเป็นห้องครัวนะคะ พี่น้องตอนนี้ใช้งบไป100,000 บาทนะคะ ก็คือยังไม่ติดฝ้านะคะ พี่น้องยังบ่ติดฝ้าเด้อค่ะ เด้อบ่ในท่าสีนะคะ คืองบ100,000นะคะ พี่น้องอันติดฝ้าท่าสีก็จะใส่งบไปประมาณหลายเติบอยู่นะคะอ้อยวาเนาะค่ะนอกก็จะเพิ่มอีกประมาณ50,000 60,000นะคะ พี่น้องอันติดฝ้าท่าสีแบบสวยงามนะคะ พี่น้องบางท่านก็บอกว่าน่าจะยกพื้นขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าเฮ็ดติดพื้นจังซี่ก็สามารถอยู่ได้คือกันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งประตูนะคะอ้อยลืมพาเบิ่งประตูนะคะ เมื่อกี้ประตูก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ พี่น้องแบบนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เป็นบานเลื่อนแบบนี้นะคะ บานเลื่อนปิดเนาะค่ะเนาะ เป็นประตูบานสำเร็จนะคะ พี่น้อง ความสูงของประตูก็อยู่ที่2 เมตรนะคะพื้นนี่คือติดดินเลยเด้อค่ะ เด้อบ่ได้ยกพื้นสูงขึ้นนะคะ พี่น้อง บ่ได้ยกพื้นสูงนะคะ ก็คือคันยกพื้นสูงก็จะใส่งบประมาณเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพิ่น ก็เลยเฮ็ดติดกับพื้นเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็น ทรงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือด้านหน้านี่ก็คือเป็นทรงประมาณนี้นะคะคันบางที่พี่น้องบางท่านก็อาจจะคิดว่าด้านหน้าจะอยู่ทางนี้นะคะ แต่ว่าเพิ่นจะเอาประตูทางเข้าบ้านไปไว้ด้านข้างนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือด้านหน้านะคะ พี่น้องก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ก็คือ อาจจะมีห้องครัวห้องน้ำต่อยื่นออกมานะคะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วนี่บ่ได้ มีห้องครัวนะคะ มีแต่โตบ้านเนาะคะเนาะ ก็คือใส่งบประมาณเพิ่มไป30,000 บาทนะคะ จาก70,000 บาทนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ พี่น้องก็คือตอนนี้เพิ่นก็ได้เข้ามาอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบริเวณด้านนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ พี่น้องหลังคาตัวบ้านก็จะมีอยู่2พักนะคะ แล้วก็ต่อออกมาด้านข้างนะคะ เป็นสามพักนะคะ พี่น้อง งบใช้งบไป100,000 บาทเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้นะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณคุณแม่เจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้เนาะค่ะจะเป็น แนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ